อำเภอแหลมสิงห์นะคะพร้อมจัด 2 งานใหญ่ต้อนรับกิจกรรมวาเลนไทน์และวันมาฆบูชาที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ เทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์เชิญชวนร่วมกิจกรรมในระหว่างวันที่ 13-14 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ โดยในวันที่ 13 กุมภาพันธ์พบกับงานป้อมไพรีพินาศลำลึก 111 ปี เพื่อระลึกถึงโบราณสถานสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีประวัติอันยาวนาน รวมทั้งยังสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์โบราณสถาน และโบราณวัตถุอันทรงคุณค่า สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพชน โดยกิจกรรมภายในงานจะมีการแต่งกายย้อนยุค ร่วมทำบุญ การเชิญธงช้างเผือกขึ้นสู่ยอดเสา การจุดพลุสี และการแสดงรำชัดชาตรี สำหรับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์และยังตรงกับวันมาฆบูชาของศาสนาพุทธอีกด้วย ทางเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ก็ได้จัดกิจกรรมรำลึกพระบารมี 111 ปี ณ ที่เมืองจันทร์เพื่อน้อมระลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งรัชกาลที่ 3 รัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 ถึงเหตุการณ์วิกฤตรศ. 112 และการฉลองเมืองจันทบุรี หลังฝรั่งเศสถอนกำลังออกจากจันทบุรี ซึ่งจะจัดขึ้นบริเวณชายหาดแหลมสิงห์ โดยในช่วงเช้าจะเป็นการทำบุญพระ ส่วนในภาคกลางคืนจะมีการแสดง การตีกลองระยองจันทร์ การร้องเพลงโบราณหงฟาง นวดข้าว ละครโขนสด และนิทรรศการธงชาติไทย ณ บริเวณชายหาดแหลมสิงห์ สำหรับกิจกรรมป้อมไพรีพินาศรำลึก 111 ปี และกิจกรรมรำลึกพระบารมี 111 ปี ณ ที่เมืองจันทร์ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 และ 14 กุมภาพันธ์ 2557 ก็ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ประวัติศาสตร์ของจังหวัดจันทบุรีได้เป็นอย่างดี เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยต่อไปค่ะ
ช่วงวันที่ 13 และก็ 14 นะครับ ที่แหลมสิงห์เรามีงานป้อมไพรีพินาศรำลึก 111 ปีนะครับในส่วนของฝั่งบางกะชัยนะครับเราจะจัดงานวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับกิจกรรมก็คงเรื่องของ การแต่งกายย้อนยุคนะครับในช่วงวันที่ 13 นะครับในเรื่องของงานป้อมไพรีพินาศ ส่วนวันที่ 14 นะครับ 14 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์นะครับวาเลนไทน์ แล้วก็ตรงกับวันมาฆบูชานะครับซึ่งพวกเราชาวพุทธก็ต้องไปทำบุญทำทานกันที่วัดต่างๆนะครับในส่วนของเทศบาลตำบลปากน้ำแหลมสิงห์เราได้จัดงานนะครับรำลึก พระบารมี 111 ปี นะครับณที่เมืองจันทร์นะครับซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาก็สมัยรัชกาลที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 นะครับได้เสด็จประพาสนะครับที่ แหลมสิงห์ของเรานะครับเราก็ได้จัดงานขึ้นที่บริเวณชายหาดแหลมสิงห์นะครับในคืนวันที่ 14 ในวันที่ 14 นะครับ ซึ่งวันที่ 14 เราก็ทราบกันดีว่าเป็นวันวาเลนไทน์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องชาวจันทบุรีแล้วก็ใกล้เคียงนะครับไปสัมผัสบรรยากาศกันที่ ชายหาดแหลมสิงห์นะครับภายใต้ชื่องาน นะครับรำลึก 111 ปีนะครับ พระบารมีนะครับณที่เมืองจันทร์นะครับกิจกรรมของเราก็ คงมีในเรื่องของการทำบุญนะครับทำบุญบริเวณจุดชมวิวหน้าหาดแหลมสิงห์นะครับช่วงเพลนะครับช่วงเพลนะครับส่วนภาคค่ำนะครับภาคค่ำเราก็จะมี ภาคความบันเทิงนะครับเราจะมีมหกรรมนะครับมหกรรมกลองนะครับมหกรรมกลองของระยองจันทร์นะครับนอกจากนั้นเราก็จะมีการ ร้องเพลงโบราณนะครับ โดยเพลงหงฟางนะครับเพลงนวดข้าวอะไรต่างๆนะครับเป็นประเพณีโบราณบริเวณชายหาดแหลมสิงห์ เรายังมีโขนสดมีละครชาตรี แล้วก็มีนิทรรศการธงชาติไทยนะครับที่บริเวณจุดชมวิวชายหาดแหลมสิงห์